สวัสดีครับ ผมเบิร์ต tpm ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Isara used car ครับ จาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ผมได้พาไปดูกับค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ว่าจะเป็น ห้าสามศูนย์ อี สามสามศูนย์ อี ในระบบ Plug-in Hybrid ทั้งคู่เป็นรถที่พอมาเป็นมือสองแล้วยังน่าใช้นะครับ เหมือนมือหนึ่งเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ถึงคิวค่ายดาวสามแฉกกันบ้างกับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี คันนี้ตัว Exclusive โคตรน่าใช้เลยครับผม ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ สามล้านกว่าบาทนะ พอเป็นมือสองแล้ว ราคาจับต้องได้เพียงล้านต้นๆเท่านั้น สำหรับใครที่กังวลเรื่องรถไฟฟ้าอยู่ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันว่าน่าใช้ขนาดไหน ตามไปดูเลยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวรถกันครับ เริ่มต้นกันที่ ห้องเครื่องกันก่อนเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบนะ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีระบบไฮบริดเข้ามานะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยน่าใช้มากๆเลย เอามาดูความเนี้ยบของตัวห้องเครื่องกันนะครับผม น็อตฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้านข้าง นะครับ ทุกอย่างเดิมสนิท นะครับ ให้ดูตะเข็บด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แหมตัวรถบอดี้ตัวนี้ถือว่าสวยมากๆครับ สติกเกอร์จาก Mercedes-Benz ตัวนี้อยู่มาครบๆเลย อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นตัว Exclusive นะ เป็นรองแค่ตัว amg นะครับ ออปชั่นบางตัวที่ถูกตัดออกไปนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System เปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผม มาดูด้านข้างกันหน่อย ล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะ และก็ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ ยางของ Hankook ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ สัญลักษณ์ Plug-in Hybrid ตัวนี้มีมาให้นะ ไฟเลี้ยวในโคมมีมาให้ครับผม แต่ว่าไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ไม่มีหลังคาสลูฟ นะครับ ตัวไฟหลังเป็น Full แอล อี ดี มาแล้วนะครับผม ซี สามห้าศูนย์ นะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบๆเลย แล้วก็ระบบชาร์จไฟของตัวนี้เขาอยู่ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะ โอ้โห เก็บสัมภาระด้านในยังกว้างขวางนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านท้ายนะครับ แบตเตอรี่ของตัวไฮบริดนะ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บตัว Emergency Charge นะครับ สามารถชาร์จไฟบ้านได้ นะ ฝาท้ายไฟฟ้าสุดยอด นะครับ ใช้งานได้ปกตินะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันหน่อย ด้านในคันนี้บอกว่า จะบอกว่า สวยมากนะครับ เป็นเบาะที่สวยมากเหมือนกับ ลูกค้าไม่เคยใช้งานเลยอ่ะ นะครับแทบไม่เคยใช้งานเลยดูดิ ไม่มีรอยยับเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยยับเลยนี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ ตัวเบาะไม่มีรอยยับเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะไหน เบาะแถวหลังเนี่ยเหมือนกับ ไม่เคยได้นั่งอะครับ เบาะแถวหลังเนี่ย ดูดิ นะครับ เบาะข้าง สภาพภายในเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับ พวงมาลัยก็ไม่มีร่องรอย ไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction มีมาให้แบบนี้เลยนะเกียร์คอมาให้นะครับ Paddle Shift นะ ถึงเป็นตัว Exclusive ตัวนี้ก็ยังมี Paddle Shift มาให้ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ มีหน้าจอมาให้แล้ว ดูคอนโซลตัวนี้สิ ลายเขาเป็นลายไม้แบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห อย่างสวยครับ ตัวนี้กับราคาล้านต้นๆ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ในการซื้อรถหนึ่งคันไปใช้งานใช้ระบบไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าตัวระบบน้ำมันก็ได้ไม่ต้องง้อที่ชาร์จตลอดเวลานะครับ ถือว่าน่าใช้มากๆ เดี๋ยวไปสรุปราคากันดีกว่า และเป็นยังไงกันบ้างครับ เราพาไปเดินดูรอบคันภายนอกภายในมานะครับ น่าใช้ใช่ไหมล่ะ คันนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งเป็น Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม และราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ สามล้านสอง นะ วันนี้ Triple M เสนอราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสุดว้าวเลย ถ้าสนใจก็โทรมาถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด หก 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 เดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะครับผม จัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดคันนี้ตอบโจทย์ทุกเงื่อนไขครับ รถดีๆเขา Triple M ยังมีอีกเยอะเลยก่อนจบกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถดีๆอะไรมาให้ดู เราไปดูกัน สวัสดีครับ